สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่ช่องคนแก่อยากเล่นอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับคนแก่อยากเล่นนะครับ จะพามาทำการเปิดการ์ด โปเกมอนเหมือนเดิมครับผมนะอย่างที่เราได้ดูกันไปในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับการเปิดการ์ดโปเกมอนซีรีส์ สตาร์เบิร์ท นะครับซึ่งสิ่งที่เราเคยแจ้งกันไปว่าเราอยากจะตามหาไอ้ตัวอาร์เซอุสงานที่เป็นงาน Alternate Art นะครับแม่มันหายากมากเลยครับวันนี้เรามาจัดกันอีกรอบหนึ่งครับก็มาช่วยกันร่วมลุ้นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าผมจะตามหามันเจอไหมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วครับเราไปทำการเปิดการ์ดกันดีกว่าครับไป มากันครับผมมาเริ่มในส่วนการเปิดการ์ดโปเกมอนกันครับผมชุดซีรีส์ สตาร์เบิร์ท นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนนะครับผมสักครู่ครับ ครับมาเริ่มกันก่อนครับผมหนึ่งกล่องมีสามสิบซองนะครับในสามสิบซองนี้สิ่งที่เราตามหามันจะออกไหมเรามาร่วมลุ้นกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเปิดซองแรกเลยแล้วกันนะครับว่า เราจะได้ อะไรบ้างนะครับมาครับผม ใบที่หนึ่งครับผม ทอเนลอสนุคุรุซามาโยรุโคลิง โยนัวครับโอ้โห การ์ดฟอยล์ซองแรกก็เกลือไปแล้วนะครับผม มานิลามิโนมุจิโพไทชินะครับซิมโบล่าและเอาละครับมีขอบดำมาแล้วครับเป็นการ์ดบีนะครับแต่น่าจะเป็นของไลชูอ่าเป็นไลชูจริงด้วยครับหนึ่งใบนะครับแยกก่อนครับ การ์ดเทรนเนอร์แคมไฟ จิรันจิโนเอเลบูนะครับยาจิรอนและและและเกลือครับผมโอ้โห มิโนมาดาม อาเซอุสท่านจะใจร้ายเกินไปซะแล้ว ท่านจะใจร้ายอย่างนี้ไม่ได้ มาต่อกันครับผมคูฮอ คิโนโคโคอิโกซารุนะครับอีกหนึ่งใบปิ๊ปปี้ครับเอามาแล้วครับ ใครเอ่ยลิซาดอนไหม อ่าลิซาดอนวีครับ เกลืออีกรอบ ใจคอไม่ดีเลยครับ เปิดมาเจ็ดหกเจ็ดตองแล้วยัง ว่างเปล่าอยู่เลยนะครับผม ยังยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ แต่ก็ใจเริ่มไม่ดีแล้วนะครับผม แหมถ้าได้ Alternate Art หรือ Ultra Rare นี่ก็ถือว่า เป็นโบนัสเลยนะครับผม โอบิน มุคุรุ มุคุรุว่าไง ใครเอ่ย โอ้โห เชมินวีนะครับ V ออกมาสามใบนะครับ V Star ยังไม่มีสักใบเลยนะครับ อาเซอุส V Star ก็ยังไม่ออกครับผม อาเซอุส Alternate Art นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การได้นี่มันโหดมากนะครับ ความใส่ใจของเซเลน ฮิโนคิโคโค ฟูคามารุ ชิชาริเกอร์ เพชรเบตันครับ ใจคอจะไม่ให้เลยสักใบใช่ไหมครับ มาดูกันครับผม มิโนมาดาม เอเลบู กิเกีย และ และ โอ้โหอาเซอุส V Star ครับ ได้เอาสักทีนะครับ ถึงแม้มันจะออกนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราตามหาคืออาร์เซอุสที่เป็น Alternate Art นั่นเองนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ เกลือครับ มาต่อกันครับผม พาจิริสึนะครับ โพจามะ และและใครครับ เอาละครับ โอ้โห เชมินวีอีกรอบหนึ่งครับ เชมินวีตัวนี้กับเชมินวีตัวนี้นะครับ มีความต่างก็คือความแรงของมันนะครับ ถ้าเป็นเชมินวีตัวนี้จะเป็น อาร์ อาร์ ครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น เอส อาร์ ครับผม อ่า ได้ เอส อาร์ มาหนึ่งใบ นะครับ ไปกันต่อครับผม ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากได้มันมากเลยครับ จะได้เปลี่ยนกล่องสักที นะครับ ทันแบร์ฮายาชิกาเมะ โปวาลุน โยมาวารุครับ และเนโอแลนวี ได้ V มาอีกใบครับผม ได้ V มาสี่ใบนะครับ มาครับ ลาพาร์ทครับผม ลุกซิโอ โพจามะนะครับ ซิมโบล่า และ โอ้โห มุคุฮอครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ สำหรับการเปิดการ์ดในรอบนี้นะครับ การตามหาการ์ด Alternate Art อาร์เซอุสนี่มันช่างยากเย็นเหลือเกินนะครับ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่ มิคารุเกะ มิโนมุจิ ปิปป้านะครับ เอาละครับ ฟอยครับ ลูคาริโอ ใส่เลเวลจะยังไม่ถึงนะครับ ในการที่จะออกไปตามล่าตัวอาร์เซอุสนะครับผมโอเคครับมาต่อกันครับไดโนสมูคาซารุเนเอเตอร์ปิปปี้นะครับแม่ปี้หลายรอบจริงครับตัวนี้ ฮิโนกันชาครับเกลือครับผม คนแก่ชักท้อใจแล้วนะครับ มิโนมาดามพาจิริสึซิมโบลาคิโนโคโค การ์ดเทรนเนอร์นะครับน้ำตกแมกมานะครับ เอเลคิเบิลครับผมกาไบจิรามี่ธรรมะธรรมะครับการ์ดเทรนเนอร์ครับงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับเหลือกี่ซองนะครับนี่ สองสี่เหลือเจ็ดซองนะครับโอ้โหความหวังของเราเริ่มลิบหลี่นะครับ แต่ว่าจะต้องไปต่อที่กล่องหน้าครับผมโอเคครับเราไม่ยอมแพ้ครับผมโฮเซลเกียร์ลูคูเบิร์ตนะครับเอเลบูต่อมาเป็นเป็นโอ้โหแคมป์ไฟอีกแล้วครับ โทพิอูสนาเองเตอร์ฟูคุมารุโมคาซารุนะครับ การ์ดฟอยครับยีดารุครับผม นะครับ เหลืออีกสามซองสุดท้ายครับ จะออกมาให้โยนโฉมกันไหมนะครับสำหรับ เอส ซี อู V S R Alternate Art นะครับ มาต่อกันครับปิดซีครับผมเบสเปเตอร์ครับฮิโกซารุนะครับเอกานิและเป็นใครอีกไม่ได้ครับนอกจากการสนับสนุนของฮามานะครับเศร้าใจครับสองซองสุดท้ายออกกันครับผมเรายังมีความหวังอยู่นะครับผมแม้ว่าจะริบหรี่แล้วก็ตาม ต่อมาครับผมฮีดรานครับ นิวลา ตาเกคิครับชิชาลิเกอร์ครับและ ฟอยครับโดไดโทสครับ อาเซอูดได้เถอะตองนี้ มาแล้วครับมานิวลาครับผมนัชชีครับซิลินครับบูเซลนะครับและเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากเกลือครับผมความพยายามของชิโรนะนะครับ เศร้าใจ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดการ์ดโปเกมอนนะครับซีรีส์ สตาร์เบิร์ท เวอร์ชันภาษาไทยนะครับในกล่องที่สองนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเราตามหาในส่วนของการ์ด อาร์ ซี ยู V S R Alternate Art นะครับหรือ เอส อาร์ ไอ เอ นะครับซึ่งมันออกยากมากครับก็สิ่งที่เราได้หลังจากการเปิดกล่องครบทั้งสามสิบซองนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราได้ในส่วนของเชมิน V นะครับเป็นการ์ด เอส อาร์ นะครับผมก็ ยังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น อาร์เซอุส V Star ครับ ตัว ลิซาดอน V Star ครับ อันนี้ตอนที่เปิดนะครับไม่เจอนะครับ แต่ว่าพอดีเหมือนกับว่ามันมันซ้อนๆกันอยู่ในในของการ์ดธรรมดานะครับ เราไปค้นดูอ้าวปรากฏว่ามันมีไอใบตัวนี้อยู่นะครับ ตกใจครับว่าอยู่ๆมาได้ยังไงนะครับ ก็เราได้ในส่วนของลิซาดอน V Star มาอีกหนึ่งใบครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยไลชู V ลิซาดอน V เชมิน V และตัวเนลแลนด์ V นะครับสำหรับรอบนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ผิดหวังกันไปครับสำหรับการตามหาการ์ดอาร์เซอุส V S R Alternate R นะครับ แล้วก็ส่วนฟอยล์ตรงนี้ก็จะได้มาอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใบครับงานฟอยล์โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการลุ้นการเปิดการ์ดในรอบนี้นะครับ ก็อยากได้ครับแต่ครั้งหน้าเราจะยังไม่ยอมแพ้ครับ แล้วยังจะมีอีกนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมรอบนี้ขอกลับไปทำใจก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย